เด็กไทยทันสื่อ ICT ตอนรู้เท่าทันสื่อ ICT
ณ ชมรมเด็กไทยทันสื่อ ICT สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้า คุณครูคะ นี่บีบี้ค่ะ สมาชิกใหม่ของชมรมเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู คุณครูเจี๊ยบคะ ทำไมต้องรู้เท่าทันสื่อกันด้วยล่ะคะ บีบี้ทราบไหมคะว่าปัจจุบันนี้เด็กไทยมักใช้เวลาอยู่กับสื่อ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ เกม อินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์มือถือ วันละประมาณ แปด ชั่วโมงเลยทีเดียว ขณะที่ใช้เวลาอ่านหนังสือลดลงเหลือวันละไม่กี่นาทีเอง จริงเหรอคะเนี่ย คนไทยเป็นนักเสพสื่อตัวยงเชียวละ สื่อสร้างค่านิยม พฤติกรรม ทำให้เราเชื่อเลียนแบบ หรืออยากซื้อสินค้ามาใช้เพียงเพราะได้ดูโฆษณาครั้งเดียวเท่านั้น
ไม่นับภัยต่างๆที่มาพร้อมกับ ICT นะ เช่น มิจฉาชีพบนอินเทอร์เน็ต กลโกงต่างๆ ที่หลอกเอาเงินจากกระเป๋าของเราโดยไม่รู้ตัวน่ะ
ใช่แล้ว รวมถึงการใช้สื่อที่ผิดวิธีของผู้บริโภคอย่างบีบี้เป็นต้นไง ทำยังไงหนูถึงจะรู้ทันสื่อแบบเพื่อนๆได้บ้างล่ะคะ บีบี้เข้าชมรมเป็นวันแรก ก็ขอให้ตั้งใจเรียนรู้ต่อไปนะจ๊ะ สู้ๆ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เย้เย้